รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนใช้แต่คำถาม soft ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะช่องทางการรับชมนะคะนอกเหนือจากการนั่งดูผ่านหน้าจอทีวีขณะนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้นะคะไลฟ์สด Facebook ค่ะยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บนะคะหรือจะดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube เดียนไม่ว่าค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนนะคะเป็นตลกสาวค่ะที่ใช้ความผิดปกติของร่างกายนะคะทำการแสดงเป็นที่ชื่นชมมานานแล้วก็มีผลงานมาเยอะนะคะระยะหลังๆเดียนได้ข่าวว่าลำบากค่ะเดียนไม่ค่อยกล้าใช้คำว่าตกอับจนกว่าเดียนจะถามเขากับเจ้าตัวนะคะคุณผู้ชมคะเราไปคุยกับเธอเลยค่ะคุณตาหวาน ดอกกระโดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาทำไมสองข้างไม่สามัคคีกันเลยคะ
คือว่าตอนที่แม่คลอดออกมา หนูเป็นโปลิโอของคล้ายๆพี่อ่างเถิดเทิง
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็รักษา รักษา รักษาไม่หาย แม่เลยไปบนครูหมอมโนรา จนหายเป็นปกติ ตอนนั้นเดินไม่ได้เหมือนพี่อ่าง
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนไม่มียาฉีด
อืม
ไม่มีวัคซีน ก็เลยหาย
ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือเรียกว่าถือว่าดีที่สุดแล้วรอดมาจากอาการป่วยโปลิโอ
ใช่ค่ะ ตอน ตอนคลอดออกมาเอาเท้าออก แล้วก็ตรงนี้ติดกับช่องคลอด หมอดึงไม่ได้
อืม
หมอดึงออกไม่ได้
อืม
ต้องใช้ความสามารถเยอะ
ค่ะ
พอออกมาก็มันเหมือนดึงเส้นประสาทตา
อืมกระทบกระเทือน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะอันนี้คงต้องนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมบางท่านที่ชมรายการอยู่อาจจะแบบไม่ค่อยคุ้น
ค่ะ
หรือว่าไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักสำหรับผลงานของตาหวานผ่านทางจอทีวีตาหวานเข้าวงการบันเทิงได้ไงอ่ะใครพามา
ค่ะ ค่ะ ตะวัน ก่อน ตอนนั้นตะวันชอบดูตลกมากๆเลย ก็เลยลาออกจากโรงงาน
อืม
ก็เลยหนีแม่ขึ้นมากรุงเทพ
อืม
คือไปตายเอาดาบหน้า
ตัวเองเป็นคนจังหวัดอะไรตาหวาน
นครศรีธรรมราช
อ๋อเป็นคนใต้นี่
คนใต้ค่ะ
แหล่งใต้ได้ไหม
แรงได้ค่ะ
เออน่ารักจังเลยอ๋อแล้วก็เลยหนีขึ้นมาจากใต้เลย
ไม่ไม่ตอนนั้นแม่เขามาอยู่ที่มหาชัยแล้ว
อ๋อเราก็เลยมาหาแม่
ก็เลยเลยขึ้นมากับแม่ อยู่บ้านที่มหาชัย
อืม
ก็เลย พออยู่มาไม่นานก็เลยดูตลกเป็นคนที่ชอบตลกชอบดูตลก
อืม
ก็เลยจะอยากเล่นตลก
เห็นได้ข่าวมาก่อนเธอชอบดูแบบอะไรนะเวทีไทยใช่ไหมของช่องเก้า
ใช่ใช่ ใช่สมัยก่อนไปบ่อย
ใช่ไหมเสร็จแล้วแล้วใครชวนเธอขึ้นไปบนเวทีล่ะ
เออมีหลายคนหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
พี่เด่นกับพี่เด๋อเคยชวนไหม
ใช่ค่ะ จ้ะพ่อเคยชวนพ่อเขาเอาขึ้นบ่อย
เหรอ
ค่ะ
แล้วเธอไม่เคยเล่นตลกแต่เขาชวนเธอขึ้นไปเธอเล่นเป็นได้ยังไงอ่ะ
ก็เล่นไม่เป็นแต่ต้องต้องต้องฝืนเพราะว่าอยากเล่น
เหรอ แล้วยังไงคะไปมายังไงงานอยู่ๆตาหวานถึงงานน้อยลงน้อยลงล่ะ
ตอนนี้น้อยลงเป็นข่าวข่าวที่ว่าไปเบี้ยวงานพ่อเบี้ยวงานพ่อคนที่เราเรียกว่าหัวหน้าหัวหน้าตลกพี่ตุ๋ย
อืม
จะมีผู้หญิงสองคนในคณะหนูมีอยู่สิบสองคนมีผู้หญิงสองคนแล้ววันนั้นน่ะมันตรงกับวันเกิดหนูพอดีแล้วหนูขอพ่อพ่อหนูขอหยุดนะคิดว่าผู้หญิงอีกคนน่ะเขาไปด้วยแต่เขาไม่ไป
เหรอ เธอก็เลยไปคนเดียว
ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเมาเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยง
ฉันทราบมาว่าตอนนี้เธอไปช่วยงานมูลนิธิเธอไปทำงานมูลนิธิอะไรตาหวาน
ใช่ค่ะ เก็บศพช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเอาคนป่วยไปโรงพยาบาลประมาณนี้
ฮะ เก็บศพเหรอ
ใช่ค่ะ
หูตาเธอก็มองอะไรไม่ค่อยจะแบบชัดอย่างนี้เธอจะมีเรี่ยวมีแรงไปลากศพเขาเหรอ
อืมมันมันอยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าอยากทำอะอยากช่วยเขาอะ
เออถามหน่อยสิคะเมื่อกี้เพิ่งจะเกริ่นเกริ่นกันไปทำไมเธอไม่มีงานในวงการบันเทิงเธอบอกว่าเธอไปเบี้ยวงานพ่อเขาสรุปแล้วเธอก็เบี้ยวจริงๆเหรอคะ
คืออย่างแรกนะของของพี่หม่ำของพี่หม่ำกับของพี่พจน์เนี่ยเขาเขาส่งงานให้หนูชนกันเวลาเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยไปไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเราเบี้ยว
ก็เราหนูหนูรับของพี่พจน์ไปแล้ว
เออ
แล้วพี่หม่ำก็โทรมามันห่างแค่เพียงไม่กี่นาทีเองพี่หม่ำก็โทรมาหาหนู
อืม
เขาจะให้หนูไปเล่น
แล้วเราทำไมไม่อธิบายพี่หม่ำเขาล่ะ
ก็อธิบายไปแล้วเขาบอกไม่เป็นไรแล้วทีนี้ทางนู้นอ่ะเขาจะให้ไปถ่ายที่ในถ้ำแต่แต่ว่าน้ำ
ทางโน้นนี่คือพี่พศให้ไปถ่ายในถ้ำ
ใช่ ใช่คือ
อ่าแล้วพี่หม่ำบอกว่าไง
พี่หม่ำก็ทีมงานบอกโอเคไม่เป็นไร
เออ
ก็เลยพอสักพักทางนู้นบอกว่าน้ำท่วมถ้ำไปไม่ได้แล้วก็เลยโทรไปหาทีมงานพี่หม่ำปรากฏว่าได้คนแล้ว
ก็เลยอดเลยก็สรุปก็คือไม่ได้งานอีก
โอ้ ใช่ปรากฏว่าเป็นกลายเป็นกลายเป็นแบบว่าทุกคนมองไปว่าหนูเบี้ยวหนูเบี้ยวงานหนังพี่หม่ำแต่ที่จริงแล้วเหตุผลมันมีแต่บางคนเขาไม่ฟัง
ใช่ไหมคะ เออ เราก็
หาว่าหนูเบี้ยว
อืมอ้างว่าจะไปช่วยงานพี่พศแต่โกหก่
ใช
แล้วก็ไม่รับงานพี่หม่ำ
ใช่เขามองเป็นแบบนั้น
อ๋อ แล้วเธอไม่มีงานในวงการบันเทิงมานานหรือยังล่ะตาหวาน
ตั้งแต่ปีห้าแปดก็ไม่ไม่มีเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ฉันได้ข่าวมานะนี่ขอโทษนะฉันพูดกับเธอตรงๆได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
มีคนเขาบอกว่าเธอทำงานด้วยไม่ไหวหรอกวันๆไม่ทำมาหากินกินเหล้าเมายาหัวลาน้ำเขาว่ากันแบบนี้ตะหวาน
ทุกคนเขาก็พูดได้ ในเมื่อเขาไม่ได้อยู่กับหนู เขาไม่ได้ใกล้ชิดกับหนู
อืม
เขาก็พูดได้ บางคนมองหนูว่าหนูได้เงินมา หนูเอาเงินไปให้ผู้ชาย หนูถามว่าใครเป็นคนพูด เขาก็พูดไม่ได้ เขาก็ไม่บอกหนู ทั้ง ๆ ที่ตัวหนูเองอะ หนูไม่มีงาน ไม่มีเงิน หนูเอาไปให้เขาได้ไงอะ ก็
ไม่รู้แต่เขาก็พูดอย่างนี้นะตาหวานว่าเธอเมาจนกระทั่งเขาต้องให้เธอออกจากคณะน่ะเขาพูดกันขนาดนี้เลย
ใช่เขาพูด ใช่ ไอ้เรื่องนั้นน่ะ เมาก็แค่วันเกิด แต่ไม่ได้ติดเหล้าลึกถึงกับว่า กินเหล้าต่างน้ำ ไม่ใช่
แล้วเมาสุดนี่เมาขนาดไหน
เมาขนาดไหน กิน กินเหล้ากับ อ่า กินเหล้ากับทุเรียน
เธอจะบ้าแล้วเหรอเธอกินเหล้ากับทุเรียนเธอไม่กลัวตายเหรอ
ส สมัยอายุ สิบห้า ปีอะค่ะ วัยรุ่น วัยรุ่น เพื่อไปสำมะเลเทเมากับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาชวนเธอไปกินเหล้าแล้วเธอเป็นผู้หญิงและอีเพื่อนพวกนั้นพวกผู้ชาย
ไม่ ๆ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ว้ายตายผู้หญิงอะไรกันคะกินเหล้ากันเป็นขโยงเลยเหรอ
ทำงานคาราโอเกะ นั่งดริงก์ เป็นใช่
เหรอ
เป็นเด็กดริงก์ด้วยกันสมัยก่อน
อ๋อหนูก็ทำงานเด็กดิ้งด้วยเหรอโอ้โหตายแล้ว
ใช่ค่ะ คือชีวิตหนูอะ คือผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก อย่าง อย่างหนูเดินเข้ามาในวงการตลกอะ หนูไม่ได้มากับใครนะ คือหนีมานอนค่ำไหนนอนนั่น ค่ำไหนนอนนั่น ปั๊มน้ำมันหนูยังนอนมาแล้วเลยอาจารย์
ตะวันขอโทษนะถ้าฉันถามอะไรเธออย่างนึงเธออย่าหาว่าฉันไม่ให้เกียรติเธอนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือแบบถ้าเรากันเองเราก็คุยคุยกันนะเธอไปทำงานนั่งดริงก์นี่ขอโทษนะคะเออมีขายตรงขายตัวด้วยเปล่าอดีตอะ
ค่ะ ไม่ๆ ตอนนั้นเป็นร้านคาราโอเกะเล็ก ๆ อยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่
แล้วก็มีองค์มีออฟไหมล่ะไม่ใช่คนก็มองว่าเธอก็เด็กออฟเก่าอะ
คนอื่นเขาออฟ แต่หนูไม่เอา
แล้วขอโทษตาหวานเธอไม่เรียนหนังส่งหนังสืออะไรเลยเหรอ
อืม หนูเป็นคนที่เกเรียน เกเรื่องเรียน คือสมองหนูไม่ มันคิดเลขไม่เป็น ไม่ออก ตอนนั้น พูดง่าย ๆ คือโง่ จริง ๆ ก็เลยไม่เรียนจบแค่ ป. สี่ เอง แล้วสมัยนั้นบ้านหนูก็ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ เขา เขาเรียกว่า ไม่อยากพูดเยอะอะ
อืมพ่อไปทางแม่ไปทางไหม
เออ เขาทะเลาะกัน
อืม
คุณพ่อกินเหล้าขาวทะเลาะกัน อะไรนะ
แล้วเขามีลูกกี่คนมีตาหวานคนเดียว
สี่
มีสี่แล้วตาหวานคนที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ เขาจะ สาม
คนที่สามเหรอ
ค่ะ
เหรอ
จบจบ
แล้ว
ป. สี่
เขากินเหล้าเสร็จทะเลาะกันเลิกกันไปเลย
ทะเลาะกันเราก็กลายเป็น เป็นโรคที่มีปัญหา
แล้วตาหวานอยู่กับใครอะกับพ่อกับแม่
อยู่กับพ่อแม่อยู่กรุงเทพพี่สาวเรียนน้องสาวเรียนพี่ชายทำงานอยู่ที่กรุงเทพหมดแม่ก็ขึ้นมาดูพวกเขาก็เลยปล่อยให้พ่อกับหนูอยู่ที่ใต้
อืม กลับมาถามเรื่องตอนที่เธอทำงานแล้วเธอกินเหล้าอ่ะเธอตอบฉันหน่อยสิตกลงเธอออกจากคณะเนี่ยเพราะเธอกินเหล้าแล้วเขาไล่เธอออกจริงอะป่ะ
ตอนนั้นเขาไล่ออกตอนนี้ไม่ไล่แล้วรับเข้าเหมือนเดิม
เอาเขารับเข้ามาอีก
ใช่เพราะตอนนั้นเขาโกรธเพราะว่าเจ้าภาพด่าเขา
อืม
ว่าทำไมขึ้นป้ายมีหนูแล้วทำไมหนูไม่ไป
เออ
อืมตัวหนูเองก็ผิด
ผิดใช่ไหม
ผิดยอมรับทุกอย่าง
แล้ว ค่ะตาหวานคะตอนนี้เธอเลิกเหล้าหรือยัง
เลิกแล้วไม่กินแล้วนอกจากว่าเครียดหรือว่าโกรธใครขึ้นมาก็จะกินสองแก้วแก้วหนึ่งกินไม่ได้เลย
เธอก็ยังกินอีกเหรอ
ยังกินเวลาเครียด
เหรอ
ใช่
อืมฉันคิดว่าเธอไม่ควรจะกินนะยังไม่จบไม่จำอีกเหรอคราวที่แล้วกินเหล้าเข้าไปก็ตกงานตกการแล้วเธอก็ยังจะกินอีก
แต่ ก็มันคนเราบางทีมันเครียดมันคิดอะไรไม่ออกเลยอย่างเงี้ย
ขอโทษนะคะเหล้ามันเป็นยาแก้เครียดเหรอคะ
ไม่ใช่อาจารย์พอกินแล้วมันปวดหัวก็เลยไม่กิน
เหรอฉันคิดว่าเธอแก้ปัญหาผิดนะพอเวลาเธอมีปัญหาเธอเครียดเธอกินเหล้าฉันว่าอีปัญหาก็ยังอยู่ที่เก่า
ใช่ อยู่ที่
และอีเธอก็เมาเละเทะเสียผู้เสียคน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ตกงานอีก
ก็ตอนนี้ก็ไม่กินแล้วไง
อืม ไม่กินจริงเหรอ
จริง
ฉันถามเธอหน่อยที่เธอผ่านมาเธอบอกเธอเครียดเธอกินเหล้าเหล้ามีประโยชน์เหรอ
เหล้าไม่มีประโยชน์อะไรทำร้ายร่างกายอีกตอนนี้ตะวันไม่ติดเหล้าไม่ติดผู้ชาย
อุ๊ย
ไม่ติดการพนันเหมือนกับข่าวที่เขาเอาไปแฉครั้งที่แล้ว
ตายตายนี่มีการไปแฉว่าเธอติดผู้ชายติดการพนันอุ้ยเธอครบเซตเลยนะตาหวาน
ใช่โดน โดนแฉเยอะ
โอ้ยตายตายตายแต่เป็นฉันจะปีบครอบแล้วไม่กล้าไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs> หนูเนี่ยหนูดีนะที่หนูมากับรายการอาจารย์นะที่หนูไม่ร้องไห้เพราะว่าหนูไม่อยากร้องไห้แล้วหนูเหนื่อย
เออ อย่าร้องไม่เอาฉันไม่ต้องการเห็นน้ำตาฉันไม่ชอบรายการฉันไม่ดราม่าเพราะฉันพูดแต่เรื่องจริงๆ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เออฉันถามน้องตาหวานหน่อยสิคะเห็นเขาบอกว่ารายได้ของเธอไม่ดีเลยเหรอตอนเป็นตลกอะไรได้น้อยใช่ไหมคะ
รายได้น้อยตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีงานตลกเท่าไหร่แล้วก็อ่าบางคนพวก เอฟ ซี ต่างๆแฟนคลับของหนูเขาก็ถามกันว่าพี่ตาหวานไม่มีงานแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูก็
ไม่แล้วเธอไม่มีเงินเก็บเลยเหรอฉันงงมากเลยตั้งแต่อดีตเธอเล่นตลกมาตั้งนานนาน
อืมหนูเป็นคนที่ว่าชอบกินชอบซื้อของซื้อกินซื้อของบางคนหาว่าเอาไปกินเหล้าบ้างแหละให้ผู้ชายบ้างแหละแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้เลยว่าเราเอาเงินตรงนั้นไปไหน
แล้วเธอเงินไปไหนอ่ะ
อย่าง อย่างไปอัดรายการถ่ายหนังก็ถ้าได้เยอะก็แบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งตัวเองครึ่งหนึ่ง
เอาแล้วไม่เก็บล่ะแล้วแก่ตัวไปลูกผัวไม่มีใครจะเลี้ยงเธอล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เออแล้วป่านนี้ตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้วตาหวาน
สามสิบหก
สามสิบหกก็ถือว่าแก่แล้วนะถ้าเธอไม่มีครอบครัว
แก่แล้วค่ะค่ะ
ได้ข่าวว่า บางทีเธอก็เครียดเครียด
ใช่ค่ะตอนนี้พยายามไม่เครียด
ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยจริงเหรอเธอเคยคิดเหรอ
จริงค่ะเคยคิดตอนปีห้าแปดหลังจากที่ว่าข่าวออกไปแล้วข่าวเก่าออกไปแล้ว
ใครเป็นคนไปทำข่าวให้เธอเสียหายอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวไม่งั้นอยู่ๆมันจะไปเขียนเป็นข่าวได้ไงถ้าไม่มีคนเอาข่าวไปให้เขาแล้วถ้าเกิดมันไม่มีมูลความจริง
ก็คือว่าหนูเป็นคนที่ว่าเล่นเควสอยู่แล้วแล้ววันนั้นหนูก็เขาก็ไม่พาหนูไปงานเขาเขาแช่งหนูออกเลยนะ กูขอให้มึงตายกูขอให้มึง ขอให้มึงตกนรกทั้งเป็น
ใครใครใครทำกับเธอ
<sighs> หัวหน้า
ใครอ่ะ
เอ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะคือคนที่หนูเรียกว่าพ่อ
และอีตอนที่เธอคิดฆ่าตัวตายอ่ะ ทำไมเธอเลิกล้มความคิดล่ะเธอคิดถึงอะไรเธอถึงได้หยุด
ตอนนั้นคิดถึงแม่ คิดถึงแม่กับพ่อ
ตาหวานใกล้ชิดผูกพันกับแม่กับพ่อเหรอ
ก็เลย ค่ะรักเป็นคนที่รักพ่อรักแม่มาก
อืม
เห็นเขาตายตายกันก็อยากตายเนาะไม่รู้จะอยู่ไปทำไม อยู่ไปก็แค่นั้นแหละ มีคนก็ด่าเขาว่าทุกอย่าง ก็เลยคิดว่า ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วตายดีกว่า
อืม
นอนดูเป็ดในห้องน้ำอ่ะ
น้ำยาล้างส้วมมาเหรอ
ใช่
ดูมันทำไม
จะกินไง ก็เลย ก็เลยคิดถึง คิดถึงหน้าแม่เลยคิดถึงหน้าแม่เป็นคนแรกแล้วก็ สุดท้ายมาพ่อแล้วก็ครอบครัวก็เลยเลิกล้มไม่กิน แต่ตอนนั้นมันอยู่แบบทรมานมากเลยอะ คือร้องไห้หนูร้องไห้เจ็ดวันอะ กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยอะ
ทำไมเธอปล่อยวางไม่เป็นเหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นไม่ปล่อยปล่อยปล่อยไม่เป็นค่ะ
ตอนนี้เธอจะเอาอะไรกินอยู่ละวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้อยู่กับแม่บุญธรรมอยู่ร้านอาหารต้นทอง
เหรอคะแล้วพ่อกับแม่จริงๆของเธอไปไหนล่ะ
ใช่ค่ะ พ่อกับแม่หนูอยู่พุทธมณฑลสายสี่
เขาทั้งสองคนทำอะไรกันล่ะ
เขา ไม่ค่อยทำอะไรแล้วตอนนี้เขา เอ่อเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เหรอ
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้อาจารย์เขากำลังทำหนังเรื่องนึงให้หนูเล่น
อืม
แต่แล้วแต่บุญวาสนาว่าจะได้เล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังเรื่องบารของบารมีนาคาเกี่ยวกับพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
ตาหวานฉันว่าเธอก็เป็นผู้หญิงที่แบบแค่ตาเธอแต่จริงๆใบหน้าเธออะไรเธอฉันก็ว่าเธอก็ดูเป็นคนสวยคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เคยมีความรักไหมเธอ
เคยมีความรักไหมเคยค่ะ
เนาะ
เคยเคยเคยรักผู้ชายคนหนึ่งแต่ผิดหวัง
เธอรักเขา
รักเขารักมาก
แล้วเขารักเธอไหม
ตอนแรกก็รักอยู่ แต่พอไปไปไปมาไม่รักเรา เราทุ่มให้เขาเท่าไหร่ เขาก็ไม่รักเรา หนูรู้ว่าหนูรักเขามากแค่ไหน เขาไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อเขาไม่รักเรา
อืม
เราก็ออกถอยดีกว่า
ตาหวานบางทีอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าผู้ชายบางทีเขาก็อายคนมะบางทีพอมีคนไปถามอ๋อนั่นเมียมึงเหรอแฟนมึงเหรอเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นอย่างงี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะมีความรู้สึกเขา ไม่ภาคภูมิใจป่ะล่ะ
มัน เขาเคยพูดกับหนูว่าหนูเป็นดาราเขาไม่อยากทำให้หนูเสียหาย หนูบอกว่าเป็นดาราความรักมันไม่ได้เกี่ยวกันนี่
ว่าผู้ชายบางทีเขาก็อายคนมะบางทีพอมีคนไปถามอ๋อนั่นเมียมึงเหรอแฟนมึงเหรอเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นอย่างงี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะมีความรู้สึกเขา ไม่ภาคภูมิใจป่ะล่ะ
มัน มัน มันไม่รู้ว่าอาจารย์หนู คิดไม่ออกอะ
ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งเขารักเธอ
เขาเคยพูดกับหนูว่าหนูเป็นดาราเขาไม่อยากทำให้หนูเสียหาย หนูบอกว่าเป็นดาราความรักมันไม่ได้เกี่ยวกันนี่ เป็นดาราก็ส่วนดารา ความรักก็ส่วนความรัก
เออก็แสดงว่าเขารักเธอแล้วเขาก็ห่วงเธอเขากลัวเธอจะเสียหาย
ตอนนี้ ถามว่าตอนนี้เขารักหนูไหม ตอนนี้เขารักเหมือนกับที่อาจารย์พูดอะ ตอนนี้เขารักหนูเขาไม่อยากทำให้หนูเสียหาย ต่อให้เขากลับมารักหนู หนูก็ไม่รักเขาแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูไม่มีความรักให้ใครเลยตอนนี้นอกจากพ่อแม่
หนูไม่คิดจะแต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วเหรอ
ไม่ ไม่คิดถ้าเกิดถ้าไม่เจอคู่บารมี
แล้วหนูเคยไปถามไปถามพระอาจารย์หรือถามหมอดูที่ไหนไหมว่าถ้าวันหนึ่งเธอจะมีแฟนแฟนเธอจะต้องเป็นแบบไหน เนื้อคู่เธออะ
ก็ เขาบอกว่าถ้าดีก็ดีเลย แต่ว่าหนู หนูติดที่ว่ามีสายยานเก่าของพญานาค
อืม
ก็เลยไม่มีความรักนอกจากว่าถ้าเจอคู่แท้คู่บารมีถึงจะมีได้ ถึงจะแต่งงานของคู่กันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอคู่แท้หรือว่าคู่บารมีน่ะ ก็จะไม่ได้อยู่ไปก็ไม่รอด
แล้วเธอคิดว่าตัวเธอจะมีไหมคู่แท้คู่บารมีเธอยังหวังไหม
ถามว่ามีไหม ตอนนี้ไม่หวังปล่อยวางหมดแล้วค่ะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้เธอก็ ไม่มีเอ่อไม่มีเรื่องการกินเหล้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเรื่องเสียหายใดๆนอกจากทำงานจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อยากให้ตาหวานพูดกับคุณผู้ชมให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของตาหวานพูดเลยค่ะ
ก็อยากให้ เอ่อ แฟนคลับทุกคน คนดูทั่วโลก ตอนนี้ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว ถ้าเกิดว่ามีงาน ก็ไปทำงานเหมือนเดิม ไม่เหมือนกับ ที่เก่าๆที่ผ่านมา แปลว่า หนูพูดไม่ค่อยเก่งอาจารย์
พูดไปเถอะ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือทุกอย่างเข้าสู่ระบบปกติแล้ว ไม่เบี้ยวงานไม่อะไร ฝากไว้ถึงผู้ใหญ่หลายๆท่าน ที่เมื่อครั้งก่อนที่เคยเบี้ยวงานเขา ตอนนี้ไม่เบี้ยว ตอนนี้จะไปก่อนเวลาเขาอีก ไม่เบี้ยวค่ะ
ค่ะเหล้ายาการพนันอบายมุข
เหล้า เหล้ายาก็ไม่มีอยู่ในหัวใจแล้วแล้วค่ะ เป็นคนทุกวันนี้เป็นคนที่ว่าเกลียดเกลียดคนขี้เมามากๆ จริงๆค่ะ เกลียดคนขี้เมา ยิ่งไปเห็นคนที่กินเหล้าอ่ะ ยิ่งไม่ไม่ชอบ ไม่อยากคุยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเรียนคิดว่าพวกเราก็คงต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องตาหวานนะคะไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าข้ามค่ะโบราณเขาสอนไว้นะคะ
ค่ะก็คือตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเข้ามา
อ่ะเรื่องอะไรคะ
เรื่องบารมีนาคา
ค่ะ
ไป เอ่อ ไปถ่ายทำที่จังหวัดมุกดาหารที่วัดดานพระอินทร์ ทำให้ตามหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ พญานาคค่ะ
เธอได้รับเล่นแน่นอนแล้วหรือยัง
ได้เล่นแน่นอนค่ะ ชื่อคำปวง
ค่ะโอเคค่ะ
เขา เขา เขาก็เขียนบทให้หนูชื่อคำปวง และคำปวง แล้วก็ให้เล่นทั้งหมดสามโลก
ค่ะ
ตั้งแต่ อ่า เป็นมนุษย์จนถึงเป็นพญานาค
ค่ะเป็นกำลังใจและก็ติดตามผลงานให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์
ค่ะ
ยิ่งแซ่บได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะวันนี้เรียนลาคุณผู้ชมนะคะขอบคุณน้องตาหวานอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะติดตามชมผลงานภาพยนตร์นะคะหากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บแล้วก็กด subscribe สิคะ